Nonnny Natthawirojn Inthanin นะคะคุณอยู่กับ Res-Q Farm Shop Fanpage นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Res-Q Farm and Cafe นะครับ เพื่อนๆ หลายๆ คนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับการที่มาเที่ยวที่ Res-Q Farm แล้วก็แบบว่ามาเที่ยวในฟาร์มค่าไฟศูนย์บาท ฟาร์มที่ใช้ศาสตร์ของพระราชามีพลังงานทดแทน ไม่ว่าจะเป็นพลังงานน้ำพลังงานโซลาร์เซลล์ วันนี้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า Nonny ก็เลยโผล่มาค่ะ เพราะว่า Nonny มาช่วยพี่โบในการที่จะดูแล ลูกค้า มีลูกค้าหลายคนเลยนะคะ ที่แบบว่าเฮ้ยโทรมาปรึกษาพี่โบพี่โบคะเราอยากที่จะ เอาพลังงานแสงอาทิตย์มาทำตรงนู้นตรงนี้ของฟาร์มที่บ้านนะคะทำยังไงดีคะโหพี่โบดูคนเดียวไม่ไหวค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของ Nonny โผล่มากับคุณเก่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า Nonny โทรไปหาเนี่ยหรือว่าคุณเก่งโทรไปตามเนี่ยนะคะว่าฮัลโหลสวัสดีค่ะ Res-Q Farm Shop นะคะ ฝ่ายบริการลูกค้ามาแล้วค่ะ ไม่ใช่มิสทีนนะคะ เราจะมาดูแลลูกค้าถึงบ้านคุณเลยค่ะทางออนไลน์นะคะ เราจะไม่โผล่ไปหน้าจอเหมือน The Ring นะคะ เราจะไปทางสายโทรศัพท์ แล้วก็ทางมือถือของคุณเนี่ยแหละค่ะ อ่ะ พูดถึงเรื่องโควิดแล้วเหมือนจะเศร้านะคะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ อย่างน้อยโควิดมันก็ทำให้เราได้หันมาปรับปรุงพัฒนาพื้นที่ของเราให้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงการเกษตรเต็มๆสักทีนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังมีแผนที่จะวางป้าย ติดราคา ติดป้ายความรู้ มีม้ามาแล้วสองตัว มีกระต่ายก็มา มีเต่าด้วย คุณผู้ชมเคยเห็นเต่าหรือยังใน Res-Q Farm อ่า ที่เราไม่เคยต้องตามมาดูเต่า กระต่ายแล้วก็ม้าให้เจอให้ครบนะคะ ไม่งั้นมาไม่ถึง Res-Q Farm แต่ว่าจะมาได้ก็ต้องหลังโควิดเนาะ แต่วันนี้เมื่อโควิดเขาไม่ให้นั่งกินอาหารในร้าน เราทำยังไงล่ะคะ ขอขอบคุณโควิดที่ทำให้ Res-Q Cafe มีแอป Robinhood ใช้ค่ะ ขอขอบคุณแอป Robinhood นะคะ แอป Robinhood จาก เอส ซี บี ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถสั่งอาหาร Delivery ได้เลยนะคะ ใครมี เอส ซี บี Easy ก็สามารถกด สั่ง Res-Q Cafe ได้พิซซ่าก็ได้เครื่องดื่มก็ได้ ยิ่งถ้าอยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะ สามารถที่จะไปสั่งฟรีส่งฟรีได้ด้วยนะคะ แล้วก็ Robinhood เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันสายเลือดไทยนะคุณ สีอื่นๆเนี่ยเขาเป็นของต่างประเทศ แต่ถ้าคุณอยากอุดหนุนแอป Delivery สัญชาติไทยต้องแอป Robinhood นะคะ แล้วก็เราก็มีมาตรการในการที่ให้ลูกค้าเนี่ยมา ถึงคาเฟ่เราเนี่ยเพื่อที่จะลดการสัมผัสเนาะเราก็สแกน คิว อาร์ Code ตืด เนี่ยมาถึง Res-Q Cafe แล้วก็บอกอ๋อไหนไหน จะสั่งอาหารเหรอคะ สแกนตืด โผล่มาเลยค่ะ พิซซ่าก็มายำฟำใหญ่ก็มานะคะ เลือกซื้อได้เลยนะคะ kale smoothie ก็มานะคะ โอ้โห ซื้อกินคนเดียวไม่พอซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราจะอร่อยไว้คนเดียว ต้องเอาไปฝากเพื่อนฝากฝูงด้วยค่ะ แอป Robinhood กดทางนี้นะคะ หรือว่าคุณยาย คุณยายยังใช้แอปพลิเคชันไม่เป็นคุณยายก็สามารถโทรได้นะคะที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า แปด ห้า เก้า ค่ะ แต่ว่าถ้าจะโทรมาสั่งพลังงานแสงอาทิตย์ เปลี่ยนเลข เก้า นะคะ เป็น ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า แปด ห้า แปด ก็จะเป็นเบอร์ call center ของ Res-Q Farm Shop จะเป็น Nonny กับคุณเก่ง แล้วก็น้องบะรับสายนะคะ รอรับบริการเป็น call center อยู่ที่ออฟฟิศค่ะไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ชุดผักไฮโดรโปนิก หรือว่ากังหันต่างๆเนี่ยที่มีโชว์อยู่เหล่านี้นะคะ ขายหมดเลยค่ะ ถ้าคุณจะซื้อเราก็เราก็กล้าขายนะคะ อย่างเช่นวันนี้ค่ะ เรามี สินค้าตัวหนึ่งค่ะ บอกว่าวันนี้เราเปิดร้านวันแรกนะคะ เราจะเปิดธรรมดาได้อย่างไรนะคะ พี่โบก็ได้ส่ง พี่โบส่งเพื่อนมาค่ะ This is the friends of พี่โบนะคะ His name is Leo Beer. Welcome Mister Leo Beer. Do I do I accent right? Leo Beer?
Yes.
Sure?
Yes.
Leo
Leo beer.
เขาชื่อ Leo จริงคุณผู้ชม ชื่อ name first name Leo and the last name Beer.
Beer.
แค่ชื่อก็เปรี้ยวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น อ่า วันนี้มิสเตอร์ Leo Beer เนี่ยเขาได้มา มี Product มานำเสนอภูมิใจเสนอเลยก็คือชุดปลูกผัก Organic Tower นะคะ อยากรู้ว่าดียังไงต้องมาถามกับคุณ Leo Beer กันเองนะคะ How is why you proud to present this one to the to the audience?
First, because this product not exists, uh, it's uh, my idea to make it from, it's made from fiberglass.
Oh. อ่า it's made from fiberglass นะคะ การที่มันผลิตจากไฟเบอร์กลาสเนี่ย มันไม่ใช่วัตถุดิบจากพลาสติกเนี่ย มันดีกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็ไม่คายสารพิษออกมาด้วย อ่ะ
Um, the idea is uh, fast growing organic tower garden.
อืม
It's uh, can be used for different kind of uses, like uh, in uh, balcony in condos.
อืม
It can be in the garden. It can be in big garden, in private houses.
อ่ะเพราะว่าการที่มันดีไซน์ออกมาเพื่อที่จะให้มีพื้นที่ จำเพาะเหมาะกับคนที่มีพื้นที่จำกัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของคอนโด ระเบียงคอนโด หรือว่าสวนเล็กๆหลังบ้านคุณนะคะ
And this model specific is half barrel that it can be against the wall.
อ่าซึ่งดีไซน์ตัวนี้นะคะจะเป็นดีไซน์ที่มีครึ่งเดียวค่ะ เป็นดีไซน์ที่เตรียมพร้อมไว้สำหรับติดกับผนังนะฮะ
And this is the other models that it's, uh, need to be round.
อ่าแล้วก็ยังมีอีกหลายแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบแบบใหญ่แบบกลางแบบเล็กนะคะ มีทั้งแบบติดล้อแล้วก็ไม่ติดล้อ มีทั้งแบบติดติดท่อแล้วก็ไม่ติดท่อนะคะ เดี๋ยวจะให้มิสเตอร์ลีโอเบียสาธยายถึงคุณสมบัติของชุดออร์แกนิกไฟเบอร์อันนี้ให้กับคุณผู้ชมเลยค่ะอ่า
Um,
This is suitable for the elderly, right?
it's for young people, old people, sick people, uh, everyone.
อืม
It's for who have from small balcony
อืม
to big house to big garden.
อืม
Uh, we can fix everything.
อืม
Um,
ก็คือก็คือตอนแรกถามเขาว่าอันนี้มันเหมาะสำหรับเอ่อกลุ่มผู้สูงวัยหรือเปล่า เพราะว่าเรากำลังจะทำคอนเทนต์ผู้สูงวัยนะเขาบอกเขาบอกว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยต่างหากเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรเนี่ยสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้ค่ะได้หมดเลย
Um, there is different models for this.
อืม
Uh, like you say, this one small, medium, and big.
อ่าฮะ
Uh, it can become with wheels.
อ่า
So it can be, it's perfect for condos and for old people that like to move it but don't have the power.
อ่า อ่า ก็
So for place need to move.
อ่าคุณคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเอาแบบมีล้อมีล้อแบบนี้หรือไม่มีล้อถ้าจะตั้งอยู่เฉยๆถ้าจะเอาแบบมีล้อเนี่ยมันก็จะเคลื่อนย้ายง่ายหน่อยอาจจะเคลื่อนไหวไปอาจจะเคลื่อนไปรับแสงนะคะเคลื่อนแสงหลบแสงอาจจะแบบคนที่มีความยากลำบากในการเคลื่อนไหวหรือว่าผู้สูงวัยเนี่ยอาจจะชอบเป็นพิเศษนะคะ
Um, the three size come in other option of models. One is with this pipe,
อ่า
one without the pipe.
อ่าคุณผู้ชมรู้เปล่าคะว่าทำไมบางอันมันถึงมีไพ่ตรงกลางแล้วก็บางอันไม่มีไพ่เออนี่โบไปเลย
The model without the pipe is to grow with, uh, usual soil, and, uh, we need to put fertilizers to the soil.
อืม
The one with this, uh, we put worms inside the soil. The worms never go out because they live in the dark. So they live inside the soil. You never see the worms.
ค่ะข้อแตกต่างระหว่างสองอันนี้นะคะก็คืออันนี้เราอาจจะต้องใส่ปุ๋ยลงไปนะคะเพื่อที่จะให้พื้นที่ในดินเนี่ยนะคะมันเหมาะกับมันเหมาะกับต้นไม้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับการดำรงชีวิตอยู่ของบรรดาไส้เดือนค่ะเพราะว่าเราสามารถที่จะให้อาหารไส้เดือนได้จากท่อนี้ใช่ไหม Could you please open?
Uh,
อ่ามันจะยากๆหน่อยในช่วงแรกนะคะ อ่ามันก็จะโบเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
Here for the side rung, we put leftovers of food.
อ่าก็ใส่พวกอาหารพวก พืชผักนะคะให้ลงไปในนี้เลยเหมือนเหมือนถังขยะแต่ว่าถังขยะที่ย่อยได้นะคะเพื่อที่จะให้เป็นสารอาหารกับไส้เดือนต่อไปไส้เดือนมันก็จะออกมาตามรูเข้าไปกินตามรูเนี้ยค่ะแล้วก็กลับเข้าไปใหม่นะคะ
Uh, this kind of, uh, garden tower, it's a fast growing because the worms make the soil very strong, so everything growing much, much, much faster than usual.
อ่าถ้าเกิดว่าเรามีไพป์แบบนี้นะคะมีท่อตรงนี้มันก็จะมันก็จะทำให้แบบว่าต้นไม้เนี่ยโตโตเร็วแล้วก็แรงแล้วก็สวยกว่าแบบนี้ค่ะเพราะว่ามีเอ่อมีธาตุอาหารสมบูรณ์กว่านั่นเองนะคะเขาบอกมาค่ะ
Also, because we put here leftovers from food, we're saving garbage.
อ่า อ่า
And because we have the worms inside,
อ่า
we never need to fertilize and we never need to change the soil.
อืม ก็ถ้าเรามีอันนี้แล้วนะคะเมื่อไส้เดือนมันทำงานตามวัฏจักรตามธรรมชาติของมันแล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องดูแลรักษามันอีกเลยค่ะ
Um, the small size is about sixty liter. The medium size is around hundred twenty liters.
อันนี้ได้สี่สิบลิตรนะคะส่วนอันใหญ่ประมาณหนึ่งร้อยลิตรค่ะ
And the อันนี้หกสิบลิตร
อันนี้หกสิบลิตรค่ะหกสิบลิตรหกสิบลิตรค่ะ
ใช่อันนี้ร้อยสิบลิตร
หนึ่งร้อยยี่สิบลิตรค่ะ
อันนี้สองร้อยลิตร
สองร้อยลิตรนะคะ
Uh, this one have twenty-four, uh, holes around,
อืม
and another you put on the top, so it's
ยี่สิบสี่
twenty-four around.
มีช่องปลูกอยู่ยี่สิบสี่ช่องปลูกรอบรอบรอบกระถางนะคะ
E C P C. And you put also on the top, so it's become around thirty, uh, flowers.
อืม ค่ะแล้วก็สามารถที่จะปลูกข้างบนนี้ได้ตามรูปอย่างนี้เลยค่ะสมมุติว่าอันนี้คือลูกกลมๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลูกดอกไม้นะคะปลูกผักออร์แกนิกไว้รับประทานนะคะ อันนี้เคลหรือเปล่าอันนี้อะไร เนี่ยผักกินได้ผักกินไม่ได้อยู่เต็มกันไปหมดเลยนะคะสวยค่ะออร์แกนิกค่ะแล้วก็อันนี้คือดอกกระเจียวนะคะ <laughs> ภูมิใจ to present มากนะคะดอกกระเจียว พูดสิคะดอกกระเจียว
อะไรนะ
ดอกกระเจียว
ไข่เจียว
Yes, this is
Oh, ไข่ เจียว this okay,
the name of flower is กระเจียว
okay.
accent ดีๆ good accent ค่ะ
Um, the using of these towers is actually very wild because we can put like here mix of flowers and, uh, food and herbs,
อืม อืม
but, uh, it can be used if it's in, uh, balcony just for flowers.
It can be used only for food,
อืม
like only lettuce or only or mix of different kind of fruits and vegetables.
อืม
The best idea is to use to grow it with the expensive vegetables
อืม
uh, that expensive in the market.
อืม
And if we're growing in this,
อืม
this vegetables growing all years.
อืมมันเหมาะมากเลยเลยเหมาะมากเลยนะคะ ที่จะปลูกผักที่มันราคาสูงๆตามท้องตลาด เพื่อเอาไว้กินเองค่ะเหมาะ อันนี้ขอเสริมนะคะ เหมาะมากเลยในช่วงโควิด สิบเก้า ค่ะ เพราะว่าตลาดปิดนะคะคุณผู้ชม เมื่อตลาดปิดเราก็ต้องอะไรนะ ราคาอย่างไรล่ะคะ Some people ask what is the price
Um,
อ่า the the price อ่ะคุณเก่ง
ครับ
the the price the price coming
อ๋อ ราคาใช่ไหมครับผม
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของตัว Organic Tower นะครับ ไซส์ S นะครับ หรือว่า ยี่สิบสี่ นะครับผม ราคานะครับอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เอ้ย ขอโทษทีครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม
อืม
อันนี้เป็น full option นะครับ ก็จะเพิ่มราคาในส่วนของตัวท่อไปเนาะ สองร้อย แล้วก็ล้อนะครับ สองร้อย จ้า
อืม
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยการเพิ่มตัว option ตัวนี้ไปเนาะเพิ่มกว่านี้เล็กน้อยแต่ก็คือว่าคุณประโยชน์เขามากมายเลยนะ
อ่ะ อ่ะ
คืออ่า
ก็เดี๋ยวราคาเดี๋ยวจะโพสต์ไว้ใต้ข้างล่างแล้วกันนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ
ครับ
บอกคร่าวๆก็คือตัวเล็ก สองพันสี่ร้อยห้าสิบ
สองพันสี่ร้อยห้าสิบครับ
ตัวกลาง สามพันสองร้อยห้าสิบ ตัวใหญ่ สามพันเก้าร้อย
สามพันเก้าครับ
ไม่รวมล้อแล้วก็ไม่รวมท่อนะคะ ถ้าถ้าจะรวมล้อกับรวมท่อบวกเข้าไปเท่าไหร่คะ
ครับผม ก็อ่าถ้าเกิดว่าเป็น
ห้าร้อยเก้าสิบ ทั่วประเทศ
อะไรนะ ไม่ใช่ครับ ถ้าเป็นล้อของตัวเล็กเนี่ยคือบวกไปแค่
อืม
สองร้อยยี่สิบ ครับ
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวใหญ่นะครับ ล้อนี่คือ สามร้อยเก้าสิบ ครับ
อ๋อถ้าถ้าล้อตัวเล็ก
ครับผม แต่ถ้าเกิดท่อเนี่ยทุกไซส์สองร้อย
ล้อตัวเล็กกับล้อตัวกลางตัวใหญ่คนละราคา
ใช่แล้วจ้า
อ่า เห็นไหมว่างง เพราะฉะนั้น <laughs> เดี๋ยวจะไปเขียนอยู่ข้างล่างให้ฟังนะคะ
ครับผม
ค่ะ โอเค
Um, the other option that we have is to make uh, medical herbs, special for sick people with any kind of problems.
อืม ดีอย่างมากเลยสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะ
It can be for people with problem to sleep. They can make uh, herbs for to put on tea and help for sleep.
อ่า อ่า ถ้าเกิดว่าเราจัดเซตสำหรับคนที่อ่ามีความมีปัญหาเฉพาะของสุขภาพเฉพาะด้านนะคะ เช่นปัญหาความเบาหวานความดันนอนหลับยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เฉพาะกิจเฉพาะตัวเฉพาะลายไปเลยนะคะ มันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะคะ เราสามารถจัดเซตให้ได้นะคะ
And then it can be for any kind of disease, from cancer, diabetes, high blood sugar, uh, high blood pressure, uh, stomach problem,
อืม
women in period. Uh,
ได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ <laughs> หรือว่า cancer มะเร็งนะคะเบาหวานความดันนะคะ รวมไปถึงปัญหาเรื่องท้องด้วยนะคะ ระบบการให้น้ำค่ะ แล้ววิธี how is the water system?
The water system is built in inside,
อ่า
uh, and have few options.
ระบบให้น้ำก็คือได้มีการจัดทำไว้แล้วอยู่ด้านในนะคะ
If the idea is if you connect, uh, more than one barrels, have here connector for two, then you put the sayang, the pipe,
อืม
for one and get exit to the second one.
ค่ะ ถ้าเกิดว่าซื้อไปหลายๆอันเนี่ยนะคะ ท่อหนึ่งเนี่ยเราก็ต่อสายยางเข้ามาปุ๊บสองอันนี้ต่อกันใช่ไหมคะมาซื้อไปพร้อมกันก็ต่อเข้าไปปุ๊บ
ใช่เปิดก๊อกเดียวใช้
แล้วก็ต่อเข้าไปปุ๊บนะคะ เพราะฉะนั้นต่ออย่างเดียวค่ะ ต่อท่อเดียว automatic หมดเลยนะคะ
And if you buy one, there is exit for one, so, so you're just putting the pipe, the sayang here, and the water going around.
อ่า
On the bottom, have many small holes,
อืม
uh, the water going down after.
อ่า you can show you the bottom. ถ้าซื้อไปตัวเดียวๆนี่นะคะ ก็เอาไปแบบหัวเดียวค่ะ แต่ว่าถ้าซื้อไปหลาย ๆ ตัวเนี่ยนะคะ ก็ต้องซื้อไปแบบว่าสองท่อนะคะ จะสังเกตได้ว่าที่ด้านล่างเนี่ยจะมีจะมีรูนะคะ อยู่อยู่อยู่รายล้อมนะคะ ชนิดพืช The kind of herb, the kind of plants we can put, we can gardening here.
Everything. We can use,
ปลูก ได้หมดทุกอย่างเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
uh, we can use it only for flowers, we can use it only for herbs, we can use it only for medical herbs,
อืม อืมไม่ว่าจะเป็น ดอกไม้ไม้ดอกไม้
only fruits and vegetables, only for vegetables.
ประดับไม้สุขภาพนะคะ หรือว่าไม้สมุนไพรนะคะ ได้ทุกแบบแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของคุณเลือกใช้เลยดีกว่าเพราะว่ามันเป็นของคุณแล้วไงคะนะคะ
Um, can put only one kind and can mix. Over here we have sample of mix. We put lettuce.
อ่า อันนี้ก็คือตัวอย่างของการที่ผสมผสานนะคะ เราชอบหลากหลายนะคะ เรามีความชอบสีสันมากมายก่ายกองนะคะ ผักกินได้ก็มานะคะ ไม้ดอกก็มานะคะอะโลเวล่าก็มา รวมไปถึงดอกกระเจียววันนี้ I like too much <laughs> ก็มา ก็เป็นของของเรา ฉะนั้นเราจะแต่งยังไงก็เรื่องของเรานะคะ อยู่หลังบ้านเราไม่มีใครเดือดร้อนนะคะ เราพอมันโตมาปุ๊บเราก็เก็บกินนะคะ ของกินของประดับของเป็นสง่าราศีนะคะอะโลเวล่า sometimes we we use this for yeah
Just break and put on skin.
for skin ได้ด้วยนะคะ ความสวยความงามค่ะ
And, uh, the idea, if we're using the one with the worm
อืม
and the leftovers from the food, so, uh, the best thing to use for this is for food,
อืม
is to use it, uh, every day, coming and cutting if it's herbs.
Everyday เลยเหรอ
Every day you can cut.
เขาบอกว่า มา
It's going very fast with the worms.
เราสามารถมาตัดผักได้ทุกวันเลยนะคะ เขาบอกว่าอันนี้มันเป็นสำหรับโตเร็วเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาจับ เดี๋ยวเราจะทำกล้องถ่ายนะคะว่า โตระหว่างระหว่างโตเร็วกับโตธรรมดาเนี่ยมันมันแตกต่างกันยังไงให้ดูด้วยนะคะ แต่ว่าต้องซื้อไปก่อนค่ะ มีการ What about guarantee?
Guarantee, uh, it's fiber, it's not going to break.
อ่า
Uh, there is no guarantee about scratching color, same no warranty in the car.
อ่า
If you scratch your car.
เสียง จากเจ้าของโรงงานนะคะเขาบอกว่าโหมันแทบจะไม่ต้องการันตีอะไรเลย เพราะว่ามันแตกยากมาก อืม
But we're using here,
แต่ก็การันตีให้ค่ะด้วย
we're using,
ด้วยเกียรติของ Res-Q <laughs> และก็ด้วยเกียรติของคุณลีโอเบีย
uh, we're using here fiberglass, same fiberglass they building, uh, boats and ships.
เขาบอกว่าไอ้
It's very strong.
มันแข็งแรงมาก เพราะว่าไอ้เนี่ยมันคือวัตถุดิบที่เขาผลิตเรือ เรือมีอายุมากถึงร้อยปีเลย เรือ มันก็เลยจะแข็งแรงแต่ก็ยากใช่ไหม hundred year เลยเหรอ
ใช่
ใช่ ใช่
แข็งแรงแต่น้ำหนักเบานะ
เบาด้วยอ่ะเออคุณเก่งโชว์โชว์หน่อยว่ามันเบาจริง เบาจริงนะคะ คุณลุงหรืออากงสามารถแบกได้สบายมากเลยค่ะดิฉันเป็นกระเทยดิฉันยังแบกได้ยกมือเดียวได้เลยนะคะ จริงๆค่ะ
Um, we have four colors for this product for now.
อ่า มีสี่สีสี่แบบให้เลือกสรรนะคะ สีเทา สีน้ำเงิน สีขาว แล้วก็เอาสีเขียวมาดูหน่อยค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะมาเลือกซื้อได้นะคะ ทางที่ดีคุณถามดีกว่านะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า แปด ห้า แปด นะคะ เพื่อที่จะได้ไขข้อข้องใจก่อนที่จะเอาไปนะคะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ Nonny ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม เก้า เก้า ศูนย์ สี่ เก้า แล้วก็เบอร์คุณเก่ง
ศูนย์แปดเก้าครับสี่สามห้าสี่แปดหนึ่งสองนะครับ โทรมานะครับผม
อ่า อาแกะให้หน่อยค่ะ มันเขียวขนาดไหนคะ
ก็เป็นสี
เขียวอือเลยค่ะ คุณผู้ชม เขียวมากนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบสีเขียว สีเทา สีน้ำเงิน สีขาวนะครับพลาดไม่ได้นะคะ กับวัตถุดิบไฟเบอร์กลาสคุณยายค่ะ คุณยายก็สนใจใช่ไหมคะคุณยายรู้ไหมคะคืออะไร ที่ปลูกผักตามบ้านคุณเลยค่ะสำหรับคนมีพื้นที่น้อยนะคะ เราก็สามารถที่จะปลูกผักออร์แกนิกได้ตามบ้านคุณได้เลยค่ะเห็นไหมคะคุณยายค่ะ เข้ากล้องหน่อยค่ะ อ่ะแล้วเดี๋ยว present เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเมาส์คุณยายนะคะ ค่ะ อ่า ก็คืออ่า
Another option for the water system is we have exit from the side.
อ่า รูปแบบใหม่นะคะ ก็คือมาตรงที่ท่ออยู่ตรงข้างๆเนี้ยค่ะ
So then you put the sayang, the, the pipe
อ่า ถ้าพุทสายยางเข้ามาปุ๊บ
here, and the water going inside.
น้ำมันก็วิ่งปับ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 รอบเลยนะคะ
ก็จะทำให้พืชที่เราปลูกนะครับ ได้รับน้ำนะครับ ทุกเหมือนกันนะครับ ครับผม
อืม
ครับ ก็จะทำให้พืชเรานั้นเจริญเติบโตรวดเร็วนะครับผม
ค่ะ หรือว่าใครอยากจะประหยัดพลังงานนะคะ
ครับนี่แหละ
สามารถที่จะใช้น้ำแอร์นะคะ น้ำแอร์จากเครื่อง conditioner เนี่ยค่ะ ให้มันไหลติ้งไหลติ้งไหลติ้งทั้งวันเนี่ย มันก็ automatic ลดน้ำได้นะคะ
Um, like I said, the best use uh, for the one with the worms
อืม
is to make things for food. Uh, if you have one like this small one, uh, you can put like around twenty-four around and another on the top. So it's more than thirty uh, uh, herbs or food, different kind of food. And then you can cut every day and make your salad or your food or solve your health problem like uh, sleeping or
ขอแนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่ใส่ใจเรื่องราวของสุขภาพนะคะ ชุดนี้นะคะสามารถที่จะปลูกผักได้หลากหลายปลูกพืชพันธุ์ที่ดูแลสุขภาพกายของคุณได้ตรงตามจุดนะคะ สามารถที่จะเช็ค Google ก่อน แล้วก็เอาไปเลือกว่าคุณจะเลือกปลูกแบบใดนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันเนาะคนเบาหวานกับคนเป็นมะเร็งเนี่ยก็ก็กินไม่เหมือนกันก็ไม่ต้องปลูกเหมือนกันก็ได้นะคะ
ส่วนมาก
ค่ะ
เซตหนึ่งนะครับปลูกผักสำหรับผู้
ค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้โทรมา consult ก่อนเนาะว่า คุณเป็นอะไรเป็นโรคอะไรเพื่อที่เราจะได้จัดเซตให้กับคุณได้ถูกต้องนะคะ One stop service เลยค่ะ ทั้งดินนะคะ ทั้งไส้เดือนนะคะ เรามีให้พร้อมค่ะ ไม่เป็นโรคแต่อยากเอาไปสวยๆเชิดๆเลิศๆได้สิคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นแฟชั่นของคนทันสมัยนะคะแล้วคุณจะเป็นเพศอะไรนะคะ อายุเท่าไหร่ถ้ามีนี่แปลว่าคุณคือทันสมัยค่ะ เพราะว่าอันนี้คือสัญลักษณ์ของความเป็น Organic Tower ออร์แกนิกกับคนกรุงค่ะ ใช่ไหมคะ <laughs> โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นไลฟ์นี้หอมปากหอมคอมีใครถามอะไรไว้ไหมคะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้น uh, before we go what you gonna
แค่นี้ สนใจสนใจจะสั่งจองไปวันนี้เลยไหมครับ
tell อ่าวันนี้นะคะเป็นวันแรกของการเปิดร้าน Res-Q Farm Shop นะคะเพื่อที่จะสร้างรายได้ขึ้นมาค่ะ เพราะว่า Res-Q Farm Shop ให้ความรู้มานานแล้วนะคะ Nonny นะคะกับคุณเก่งโผล่เข้ามาเพื่อที่จะทำรายได้นะคะ เพราะฉะนั้น
แล้วเปิดเอาเลิกเอาชัยหน่อย
เราประเราประกาศแล้วนะคะว่าเราพร้อมให้บริการนะคะ โทรมาค่ะ
แล้วแถมวันนี้เป็นวันดีนะครับ
อย่าเขินอายนะคะ
แบบเอ่อคุณลีโออะไรนะ
เบอร์อะไรคะโทรมาที่เบอร์อะไร
เบอร์ของเก่งนะครับศูนย์แปดเก้าครับสี่สามห้าครับสี่แปดหนึ่งสองนะครับ แต่วันนี้นะครับ
อ่า เป็นฝ่ายขายค่ะส่วนฝ่ายการตลาดก็ศูนย์
คนที่เป็นแบบเอ่อ
เก้า สอง เก้าสามเก้าเก้าศูนย์สี่เก้าอ่า
ฝ่ายผลิตและทางผมได้มาด้วยนะครับถือว่าโอกาสดีมาก
ไอคุณลีโอ ไม่ต้องเพราะคุณลีโอเป็น factory ค่ะ <laughs> เราจะพยายามขายให้ได้เนี่ย เดือนหนึ่งแบบหลายๆร้อยตัวเลยนะคะ
มีข้อสงสัยนะครับ สอบถามได้นะครับ วันนี้ทางคุณลีโอมา
โอเค
เองเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณมากเลย
อ่า If we have a question that we cannot answer to the audience, we will ask you.
Of course.
<laughs> โอเคนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรที่เราไม่สามารถตอบด้วยตัวเองได้นะคะ แน่นอนค่ะ เราจะโทรไปถามมิสเตอร์ลีโอนะคะ แล้วก็ตอบให้คุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ต้องลำลากันไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะครับ